โลกสันนิวาสถูกผูกไว้ด้วยเครื่องผูกเป็นอันมาก คือเครื่องผูกคือราคะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ กิเลส ทุจริต ใครอื่น ผู้จะช่วยแก้เครื่องผูกให้แก่โลกสันนิวาสนั้น นอกจากเราเป็นไม่มี โลกสันนิวาสเดินไปตามทางแคบมาก ใครผู้อื่นจะช่วยชี้ทางสว่างให้แก่โลกสันนิวาสนั้น นอกจากเราเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกความกังวล เป็นอันมากพัวพันไว้ ใครอื่นผู้จะช่วยตัดความกังวลให้แก่โลกสันนิวาสนั้น นอกจากเราเป็นไม่มี โลกสันนิวาสตกลงไปในเหวใหญ่ ใครอื่นผู้จะช่วยฉุดโลกสันนิวาสนั้นให้ขึ้นพ้นจากเหว นอกจากเราเป็นไม่มี โลกสันนิวาสเดินทางกันดารมาก ใครผู้อื่นจะช่วยให้โลกสันนิวาสนั้นข้ามพ้นทางกันดารได้ นอกจากเราเป็นไม่มี โลกสันนิวาสเดินทางไปในสังสารวัฏใหญ่ ใครอื่นผู้จะช่วยให้โลกสันนิวาสนั้นพ้นจากสังสารวัฏได้ นอกจากเราเป็นไม่มี โลกสันนิวาสกลิ้งเกลือกอยู่ในหล่มใหญ่ ใครอื่นผู้จะช่วยฉุดโลกสันนิวาสนั้นให้พ้นจากหล่มได้นอกจากเราเป็นไม่มี